โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่องกัน Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Eyes the Horror Game นะครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กับช่องกัน Channel กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นด่านที่ผมยังไม่เคยถ่ายคลิปเลยนะครับ เป็นด่าน2รุม1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจะเล่นยังไงนะ เล่นในด่านคฤหาสน์ก่อนนะครับ ขอเล่นง่ายนะ ทุกอย่างต้องเริ่มจากง่ายนะครับ ไป โอ้ข้ามก่อนครับ อาจจะมีโฆษณา มาแล้ว ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลอง เราขอขยับเก้าอี้แบบนะครับ โอ้ยดังเกิน ไปกันเลย เฮ้ย ได้เลื่อยเหรอ ได้ของดีเลย แต่เราคงไปไม่ถึงเลื่อยนะครับ 2 รุม 1เฮ้ย มีชาลีว่ะ ลืมไปว่า2 รุม 1ก็ต้องมีชาลีใช่ปะ กลัวชาลี warp แล้วมันเสียวมากนะชาลี warp มา ชาลีแน่เลย ผมว่าชาลีเอ้ย ผมว่าชาลีชัวร์ว่าแล้วชาลีมา เอาปิดประตูดิ เอาเข้ามาได้ไง เฮ้ย ก็ต้องมาเล่นใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ชาลีเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้ เมื่อกี้ผมก็งงอยู่นะ ชาลีเข้ามาได้ไงนะครับ มีปะมีของมันอะ เสียงอย่างดัง แป๊บเบาเสียงแป๊บ เสียงก็ไม่ต้องดังขนาดนั้นนะครับ เล่นต่อ ไปเลย มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวละ ไอตัวนี้ใช่ไหม ได้ยังวะ ได้ยัง กระสือก็มา โอ้ มารุมเลยปะเนี่ย ใช่มารุมเลย เดี๋ยวก่อน โอ้โกงโกงโกงหนีละ มันเล่นยากยังไงก็ไม่รู้ดิทุกคน ไปรีบไปเจ้าปัญหา วาร์ปมันจะวาร์ปไปที่ไหน ไปแล้วไปแล้ว รอบนี้ผมมาเล่นหมดปานกลางแทนนะครับจะได้เร็วๆนะ ผมจะอยากลองท้าทายเมื่อกี้ง่ายยังไม่ผ่านเลย แต่มันออกไปจากตึกช้าไงก็ต้องเล่นแบบ ไปยังวะ เล่นยาก ไปไม่ใช่ไง อุ๊ยล่างล่างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลัง โอ้หลังหลังแป๊บ วันนี้ผมไม่ถ่าย Free Fire นะทุกคน จะเล่น Free Fire ยังไงวะกู ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค มาอีกแล้วตัวปัญหา จะรู้ได้ไงมันอยู่ไหนเนี่ย ผมจะรู้ยังไงวะทุกคน ไปแล้วไปเถอะ เฮ้ย มันเขียนว่าวิ่งอะ เจชั้นใต้ดินไม่ไปละ ไม่รู้จะได้ไป หลอนมากเลยอะ เพิ่มซาวสักหน่อยได้ไหม ไป เดี๋ยวละ เสียวอะ รอดละ อายก็หมดเลยเนี่ยทุกคน จะไปยังไงเนี่ย15ละ ถุงที่15อย่าวาร์ปมาเลย หลอนนะเว้ยถ้าวาร์ปมา17เองเหรอแล้วก็ต้องลงไปชั้นใต้ดินเลย ไป ชั้นใต้ลงไปชั้นใต้ดินชั้นใต้ดิน โอ้ให้ลงไปชั้นใต้ดิน เขาบอกให้ลงไปชั้นใต้ดินครับ ผมจะลงไปยังไงวะ เราต้องมีวิ่งก่อนปะ ไปตรง สุดท้าย ครบแล้วครบแล้วครบแล้วเย้ อยู่ไหนวะเนี่ย ยังมีโอกาสรอดอยู่นะ หลัง มาแล้ว จะโดนลุมมะเนี่ย เฮ้ย ทางออก เรายังไม่มีวิ่งเรายังไม่อยากสร้าง ไปเลยไหม หาคุณอยู่ไหนวะ ลงมาสักตัวดิ ลงมาเลย ชาลี ชาลี อย่าเพิ่งมานะ ต้องกลัวชาลีว่ะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยไปเร็ว yes เฮ้ยผ่านแล้ว
แอป WePlay ออกเกมใหม่มาอีกแล้ว
อะไรวะ ผ่านแล้วครับ มันคุ้มไหมเนี่ยกับการมาเล่นกับเกมนี้ โอเคก็อยู่กับกันแค่นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้า